อำนวยการศูนย์เฝ้าระวังอุทกภัยและดินโคลนถล่มเพื่อนพึ่งภานะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิตางศุ์ พิลัยหล้าสวัสดีค่ะ
คือปกติถ้าเราพูดถึงฝนเฉลี่ยนะคะของสกลนครเนี่ย เป็นฝนรายปีเลยนะคะของสกลนครจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 มิลลิเมตรต่อปีแต่รอบนี้3วันมีฝนไปแล้วประมาณ 400 คือ1/4ของฝนทั้งปีของสกลเลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราดูสถิติเฉพาะของเดือนกรกฎานะคะเป็นเฉลี่ย 30 ปีที่ผ่านมานะคะปกติแล้วเนี่ย สกลนครฝนเฉพาะในเดือนกรกฎาเนี่ยจะประมาณ 280 แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเพียงแค่2วันเนี่ยฝน250ไปแล้วคือแค่2วันฝนเทียบเท่ากับฝนทั้งเดือนของค่าเฉลี่ย ซึ่งถามว่าเยอะไหมเยอะและเยอะมากนะคะอย่างค่าที่เขาใช้ในการออกแบบอ่างเก็บน้ำอะไรต่างๆเนี่ยอย่างของกรมชลประทานเนี่ยปกติค่าที่ใช้ออกแบบอยู่ที่ประมาณค่าความถี่ของฝนประมาณ25ปี แต่ว่ารอบนี้เนี่ยฝนรอบนี้เป็นฝนที่มีค่าความถี่การเกิดประมาณ50ปี เพราะฉะนั้นยังไงก็ เกินปริมาณที่ออกแบบไว้แค่2วันเนี่ยคือเท่ากับฝนเฉลี่ยเกือบทั้งเดือนของ30ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นมันเป็นน้ำมันเยอะจริงๆอันนั้นคือเรื่องของธรรมชาติซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่ให้เกิดไม่ได้แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือสกลนครเนี่ยที่ผ่านมาตั้งแต่ปี
เอางี้
2517 เนี่ยไม่มีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่แบบนี้คือท่วมครั้งสุดท้ายถ้าไปถามประชาชนเนี่ยคือ 2517 คือ 43 ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่า เรื่องของความพร้อมคือคนก็ไม่ชินกับเหตุการณ์แบบนี้คนก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเกิดอีกอย่างนึงก็คือเป็นเรื่องของความพร้อม ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้มีการคาดว่าน้ำมันจะมากขนาดนี้อันนี้คือเรื่องของธรรมชาติทีนี้ถ้าเกี่ยวพันไปถึงว่า ถ้าฝนมากขนาดนี้แล้วเนี่ย เมื่อกี้ที่คุณจอมขวัญพูดไปถึงระบบระบายแน่นอนว่าไม่ได้ออกแบบมาให้สำหรับน้ำมากขนาดนี้แต่ถึงแม้ว่าศักยภาพของระบบระบายจะได้เท่าที่ออกแบบแต่มันผ่านมาจากวันนั้นที่ออกแบบมาจนถึงวันนี้มันคล้ายๆกรุงเทพคือมันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมถึงวันที่ออกแบบแล้วอย่างกรุงเทพตอนนี้เนี่ย ศักยภาพการไหลของน้ำในระบบระบายเนี่ยไม่ถึง 50% ของค่าที่ออกแบบ ซึ่งสกลนครเนี่ยตอนนี้เราไม่ทราบว่าเท่าไหร่แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้เหมือนตอนที่ออกแบบแน่นอนคือค่าที่ออกแบบก็น้อยกว่านี้ละและด้วยขยะด้วยสิ่งอุดตันด้วยการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินด้วยถนนเนี่ยไปถมที่ซึ่งเคยเป็นคูคลองเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วมันก็เอื้อที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมกรณีที่มีฝนมากขนาดนี้
ปริมาณฝน หนักมากในรอบเกือบ50 ปีและเฉพาะถ้าเอาตามรายปีอันนี้ก็หนัก
50 ปีค่ะ
คือ3วันเท่ากับ1ใน4ของปีใช่ไหมคะอ้าวอาจารย์
ใช่
มีหนองหาน แต่ก็ท่วมตรงหนองหานนั่นแหละนะ
ก็อย่า ใช่ก็คือปัญหาคือพอน้ำมาใช่ไหมคะน้ำที่จะไปออกหนองหานกับน้ำที่จะไปออกเขื่อนน้ำอูนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับครับ
ทีนี้เนี่ย มันก็มีน้ำส่วนหนึ่งที่มาอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งท่วมในพื้นที่เมืองอยู่แล้วซึ่งน้ำพื้นที่เมืองเนี่ยจะไปไหนน้ำพื้นที่เมืองก็ต้องระบายไปหนองหานเหมือนกัน
เดี๋ยวอาจารย์คะว่าน้ำพื้นที่เมืองคือแปลว่าไม่ต้องหนองหานมีกำลังในการรับน้ำได้เท่านี้เนี่ย
คือมันไปไม่ได้
โดยที่ไม่ต้องรอมวลน้ำใดๆเลยถูกไหมคะคือในเมืองก็อิ่มแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่จะมีมวลน้ำไหลมารวมถูกไหมคะเรียนใช้คำที่แบบนี้ถูกไหม
คือหนองหานเนี่ยใช่คือในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคือหนองหานเนี่ยก็เต็มแล้วเพราะฉะนั้นน้ำที่มาเพิ่มเนี่ยหนองหานรับแทบไม่ได้เลยรับไม่ได้แล้ว ทีนี้น้ำในเมืองเนี่ยจะออกไปไหนก็ต้องออกไปที่หนองหานเพราะฉะนั้นมันก็ออกไม่ได้ มันก็ต้องรอน้ำที่หนองหานลดหรือต้องระบายออกโขงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้ำในเมืองคือไปไม่ได้ไม่มีที่ไปเพราะฉะนั้นระดับน้ำในเมืองเนี่ยก็ยังทรงๆอยู่แล้วก็ยังจะแช่อยู่อย่างนี้ไปสักพักนึง
เพราะฉะนั้นตรงรอบหนองหานนั่นแหละที่จะช้าที่สุด
ถึงแม้ว่าฝนจะตกเท่าเมื่อก่อนเนี่ยแต่ด้วยสภาพกายภาพของเมืองการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินที่ที่เคยเป็นคูคลองโดนถมกลายเป็นถนนพื้นที่ที่เคยเป็นทุ่งนาโดนถมและกลายเป็นสร้างห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่โล่งที่เป็นหญ้าเป็นดินที่น้ำเคยซึมลงดินได้กลายเป็นพื้นปูนเพราะฉะนั้นต่อให้ฝนเท่าเมื่อก่อนยังไงมันก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมได้ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยออกแบบระบบระบายไว้อาจจะให้ท่วมได้ประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วน้ำค่อยๆระบายออกไปเหมือนอย่างกรุงเทพ แต่ถ้าฝนเท่าเมื่อก่อนแล้วระบบเนี่ยไม่สามารถระบายได้ดีดังเดิมด้วยขยะด้วยอะไรต่างๆคือยังไงมันก็ท่วมนานเกิน2ชั่วโมงอยู่แล้วอันนี้คือเงื่อนไขฝนเท่าเมื่อก่อนนะคะ แต่อย่าลืมว่าหลายครั้งที่เราบอกว่าภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง climate change ทำให้พฤติกรรมฝนเปลี่ยนที่ที่ไม่เคยตกก็ตก ไอ้ที่ที่เคยตกน้อยก็ตกมากหรือที่ที่เคยตกมากเดี๋ยวนี้กลายเป็นตกน้อยมันทำให้ ยากต่อการคาดเดามากขึ้นว่าตกลงฝนเนี่ยจะไปตกที่ไหนอย่างสกลนครอย่างที่บอกว่า มันใน50อันนี้เป็นฝน return period 50 ปีซึ่งท่วมใหญ่ครั้งสุดท้ายเนี่ยคือ2517ทำให้เราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอันนี้คือเป็นเรื่องของธรรมชาติว่า ยังไงก็ท่วมต่อให้เป็นฝนเท่าเมื่อก่อนก็ท่วมและยิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยฝนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีความถี่ในการที่จะมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นมันจะทำให้โอกาสในการที่จะท่วมเนี่ยมากขึ้นและพื้นที่เมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่เมืองซึ่ง ถามว่าระบบระบายอย่างกทมอย่างเงี้ยตกมาครึ่งชั่วโมงก็ท่วมแล้วอะ แล้วหลายๆพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เมืองคือมีลักษณะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า ความรุนแรงของปัญหาอาจจะน้อยกว่ากทมแต่ไม่ใช่แปลว่าไม่มีเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราต้องมีแผน สำหรับพื้นที่เมืองจริงๆทุกเมืองต้องมีแผนรองรับอย่างนี้เลยก็เราถามว่าเราใช้เทคโนโลยีไหม เอาง่ายๆอย่างกทมช่วงน้ำท่วมกทมเนี่ยไปมาหลายรายการมากถามว่ากทมมีเทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาใช้กับการจัดการน้ำท่วมขุดลอกคูคลองขุดลอกโดยใครสมัยก่อนขุดลอกโดยนักโทษเดี๋ยวนี้มีนักโทษไหมไม่ค่อยขุดแต่ถามว่าขุดด้วยวิธีอื่นไหมก็ไม่ขุดอยู่ดีหรืออย่างกรณีที่ดินทรุดเกิดจากปัญหาต่างๆแล้วทำให้ดินทรุดแล้วเราใช้เทคโนโลยีอะไรในการช่วยตรงนี้ก็ไม่มีเทคโนโลยีในโลกมีแต่ถามว่าแล้วเราใช้ไหม ในสภาวะอากาศเปลี่ยน ฝนเปลี่ยนการใช้ที่ดินเปลี่ยนสิ่งที่จะช่วยได้คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำซึ่งก็ต้องทำโดยผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะบางทีเรารู้สึกเรื่องน้ำเป็นเรื่องง่ายเหมือนการจราจรเปิดทางนี้ไปทางนี้เปิดทางนี้มันไปไม่ได้แต่จริงๆน้ำมันหาทางออกเราปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องหาทางไปให้ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเป็นเหมือนการจัดการจราจรจริงๆคือต้องทำให้น้ำมันมีทางไปเมื่อน้ำมันมามากเราจะจัดการให้น้ำมันไปทางไหนเป็นเรื่องของศาสตร์ในการตัดสินใจว่าเราจะ protect พื้นที่ที่มีความสำคัญตรงนี้แล้วก็ให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะมีน้ำขังอยู่ได้ประมาณสักประมาณกี่ชั่วโมงและหลังจากนั้นก็ทอยน้ำหรือสูบน้ำจากพื้นที่ตรงนี้ออกไปเพื่อไปสู่พื้นที่ท้ายน้ำซึ่งพวกนี้เป็นศาสตร์และศิลป์ในการบริหารจัดการมากแล้วก็เสริมของคุณจอมขวัญเมื่อกี้อีกนิดนึงว่าเรามีเรื่องของเทคโนโลยีที่จะช่วยได้ซึ่งก็ถูกต้องเลยในเรื่องของการเตือนภัยใช่ไหมคะเราสามารถเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยได้ว่าทำยังไงที่ฝนตกที่ต้นน้ำคนที่อยู่พื้นที่ท้ายน้ำหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่บนเขาเนี่ยเขาจะสามารถรู้ได้ว่าเนี่ยมีภัยกำลังจะมาถึงเขาซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องของระบบของการเฝ้าระวังและการเตือนภัยแล้วก็เป็นเรื่องของการที่ สมัยนี้คือวิศวกรเราก็ใช้ในเรื่องของแบบจำลองคณิตศาสตร์ในการที่จะเข้ามาแล้วก็คาดการณ์ว่าน้ำที่ตกบนเขาเนี่ยมันจะไปทางไหนมันจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่จากบนเขาเนี่ยมาถึงพื้นที่ลุ่มข้างล่างซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเทคโนโลยีแล้วถามว่า เรามีความพร้อมไหมเรามีความพร้อมในระดับหนึ่ง บุคลากรเรามีแต่ว่าในการที่จะ implement เนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องของการที่ต้องให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องของการมีส่วนร่วมแต่ถามว่าหน่วยงานเนี่ยเต็มที่ไหมคิดว่าในภาวะแบบนั้นนะหน่วยงานทุกหน่วยงานเต็มที่
อืม
แต่สำหรับประชาชนแล้วเนี่ยมันยังไม่พอ
อืม
คือในขณะที่เรามี บุคลากรเรามีเทคโนโลยีและเรามีชุดประสบการณ์ที่เกิดขึ้นหลายๆ ครั้งไม่ว่าจะเป็นจากภาคใต้หรือจากสกลนครเองเนี่ยคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ภาคประชาชนภาคราชการต้องทำคือทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมการเตือนภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังไม่ดีพอ
อืม
ทำไมประชาชนยังแบบว่าตกใจภาพที่ออกมาคือเขื่อนแตกแน่นอนอันนี้กรมชลบอกเขื่อนไม่แตกได้ยังไงทั้งที่ก็มีข้อมูลออกมาเป็นระยะระยะซึ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นในเรื่องของการสื่อสารเหมือนกันที่ภาคราชการเนี่ยยังไปไม่ถึงจุดนั้นนะยังคุยกับประชาชนไม่รู้เรื่อง
อา